ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีคุณูปการอย่างหาที่สุดมิได้ ในการพัฒนาสุขภาพเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร กรมอนามัยในฐานะหน่วยร่วมสนองงาน ซึ่งดำเนินโครงการส่งเสริมโภชนาการและสุขภาพอนามัยเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารมาร่วม 20 ปี ร่วมกับหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่เป้าหมาย โดยให้บริการความรู้ด้านอนามัยแม่และเด็ก สุขอนามัยเด็กวัยเรียน และอนามัยสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน จนเป็นผลให้เด็กและเยาวชนมีภาวะสุขภาพดีขึ้น ในปี 2557 ถึง 2558 กรมอนามัยได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้ดำเนินโครงการสุขอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 ภายใต้การมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างและปรับปรุงส้วมโรงเรียนเป้าหมายในถิ่นทุรกันดาร และมีการอบรมให้ความรู้ในเรื่องโภชนาการ อาหารปลอดภัย น้ำดื่มสะอาด ทันตสุขภาพ อนามัยสิ่งแวดล้อม ตลอดจนส่งเสริมพฤติกรรมการใช้ส้วมอย่างถูกสุขลักษณะให้กับเด็ก เยาวชน และประชาชนในพื้นที่เป้าหมายอีกด้วย เป้าหมายและความสำเร็จ โรงเรียนในถิ่นทุรกันดารในพื้นที่เป้าหมายตามพระราชดำริจำนวน 60 แห่ง ต่อมาเพิ่มเติมเป็น 81 แห่ง ได้แก่ กิจกรรมดำเนินการที่สำคัญ แถลงข่าวเปิดงานโครงการสุขอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา และระดมทุน จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ เฝ้ารับเสด็จ และทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายสูจิบัตร ในพิธีเปิดการประชุมวิชาการ การพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ส่งมอบและเปิดป้ายส้วมสุขอนามัยนำร่องแห่งแรก ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท VR Handle จำกัด ส่งมอบและเปิดป้ายส้วมสุขอนามัย โดยเครือข่ายจังหวัดสกลนคร ประชุมเปิดงานโครงการ และชี้แจงการดำเนินงานแก่บุคลากร ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง โดยศูนย์พัฒนาอนามัยพื้นที่สูง จัดงานแถลงข่าวสานสัมพันธ์ เครือข่าย ระดมทุนสนับสนุนโครงการ ส่งมอบและเปิดป้ายส้วมสุขอนามัย โดยได้รับการสนับสนุนสร้างส้วมจากมูลนิธิฮาวนำซิง สัจเทพ โดยศูนย์อนามัยที่ 10 เชียงใหม่ ส่งมอบและเปิดป้ายส้วมสุขอนามัยศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านมืดหลอง โดยศูนย์พัฒนาอนามัยพื้นที่สูง ส่งมอบและเปิดป้ายส้วมสุขอนามัย ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านคลองวาย อำเภอวิภาวดี จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยศูนย์อนามัยที่ 11 นครศรีธรรมราช ส่งมอบและเปิดป้ายส้วมสุขอนามัย ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฉลิมพระเกียรติ 50 พรรษา อำเภอเมือง จังหวัดยะลา โดยศูนย์อนามัยที่ 12 ยะลา ส่งมอบและเปิดป้ายส้วมสุขอนามัย ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านท่าวังหิน อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยศูนย์อนามัยที่ 4 ราชบุรี ส่งมอบและเปิดป้ายส้วมสุขอนามัย ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านโคกแสลง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ โดยศูนย์อนามัยที่ 5 นครราชสีมา จัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล 2 เมษายน 2558 มอบเข็มที่ระลึก 60 พรรษา และแสดงนิทรรศการผลงานความสำเร็จของโครงการ ณ ลานโถง อาคาร 1 กรมอนามัย ส่งมอบและเปิดป้ายส้วมสุขอนามัย ณ โรงเรียนพุทธศาสตร์ศึกษา อำเภอป่าแดด จังหวัดเชียงราย โดยศูนย์อนามัยที่ 10 เชียงใหม่ เข้าเฝ้าทูลเกล้าถวายรายงานผลงานความสำเร็จของโครงการ ณ ศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา กรุงเทพมหานคร ประชุมวิชาการการพัฒนาสุขภาพเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร สู่โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ 6 และรับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานเปิดการประชุม และทอดพระเนตรนิทรรศการ สุขอนามัยเฉลิมพระเกียรติ 5 รอบ ณ โรงแรมมิราเคิล แกรนด์คอนเวนชั่น กรุงเทพมหานคร ความสำเร็จเกิดได้ด้วยความร่วมมือและการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน อาทิ บริษัทสยามซานิทารีแวร์ จำกัด บริษัทลิกซิล ประเทศไทย จำกัด มหาชน บริษัทสตาร์ซานิทารีแวร์ จำกัด บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวง จำกัด มหาชน บริษัทแอดวานซ์พาย จำกัด บริษัทเทียนสุรัตน์ จำกัด มหาชน บริษัทธรรมสร จำกัด การประปาส่วนภูมิภาค มูลนิธิฮาวนามซิง ฮาวบันกอ สัจเทพ บริษัท VR Handle จำกัด สมาพันธ์ออฟโรดประเทศไทย บริษัทไฮคิวผลิตภัณฑ์อาหาร จำกัด โรงพยาบาลยันฮี บริษัทคอลเกตปาโมลิฟประเทศไทย จำกัด บริษัทเนสเล่ไทย จำกัด ธนาคารอาคารสงเคราะห์ มูลนิธิโอสถสภา มูลนิธิวิจัยและพัฒนาอนามัย บริษัทจัดการและพัฒนาทรัพยากรน้ำภาคตะวันออก จำกัด มหาชน เครือข่ายสำนักทันตสาธารณสุข ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร นางสาวลีลานุช สุเทพารักษ์ มูลนิธิโรคข้อในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นอกจากนี้ยังมีเครือข่ายและประชาชนร่วมให้การสนับสนุน ด้วยการบริจาคกำลังทรัพย์ และการจัดทอดผ้าป่าสร้างส้วม อาทิ เครือข่ายจังหวัดสกลนคร เครือข่ายจังหวัดอำนาจเจริญ เครือข่ายอำเภอปานาเระ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลพุทธบาท อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวทุ่ง อำเภอลอง จังหวัดแพร่ วัสดุอุปกรณ์และงบประมาณที่ได้รับการสนับสนุน รวมเป็นมูลค่าทั้งสิ้น 16,52,737 บาท 47 สตางค์ คงเหลืองบประมาณในกองทุนกพด 1,493,000 บาท โดยมีแผนสนับสนุนให้โรงเรียนเป้าหมาย ระยะที่ 2 จำนวน 39 แห่ง แห่งละ 50,000 บาท จำเป็นต้องหาทุนทรัพย์เพิ่มอีกประมาณ 500,000 บาท การดำเนินงานในระยะที่ 2 ปีงบประมาณ 2559 เป้าหมายเพิ่มเติมอีก 39 แห่ง เป้าหมายโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารในพื้นที่เป้าหมายตามพระราชดำริ ได้แก่ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน 19 แห่ง โรงเรียนพระปริยัติธรรม 12 แห่ง ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง 8 แห่ง หมายเหตุ ปีงบประมาณ 2557 ถึง 2559 จะดำเนินการแล้วเสร็จจำนวนทั้งสิ้น 120 แห่ง ก้าวต่อไปสู่การพัฒนาของการดำเนินการ กิจกรรมที่ 1 การบริหารจัดการโครงการ ประสานหน่วยงานต้นสังกัดและโรงเรียนเป้าหมาย สำรวจสภาพพื้นที่ดำเนินการ ประชุมเตรียมการ ติดตามความก้าวหน้าและรายงานผล จัดเวทีแถลงข่าวประชาสัมพันธ์โครงการสู่สาธารณชน สร้างและปรับปรุงส้วมโรงเรียนเป้าหมายในถิ่นทุรกันดาร จัดทำป้ายส้วมสุขอนามัย พระฉายาลักษณ์ และสิ่งสนับสนุนให้กับโรงเรียนเป้าหมาย จัดพิธีส่งมอบและเปิดป้ายส้วมสุขอนามัยโรงเรียนเป้าหมายตามโซนพื้นที่ จัดทำของที่ระลึกเชิดชูเกียรติแก่ผู้สนับสนุนและผู้ปฏิบัติงาน จัดกิจกรรมสร้างแรงจูงใจในการดูแลรักษาความสะอาดส้วมให้ยั่งยืน กิจกรรมที่ 2 การพัฒนาศักยภาพด้านสุขภาพแก่นักเรียนและบุคลากร พัฒนาและเสริมสร้างความเข้าใจ แนวทางการดำเนินงานสุขอนามัย ตามหลักสุขาภิบาล แก่ครูโรงเรียนเป้าหมาย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพิ่มพูนความรู้ด้านส่งเสริมสุขภาพ และอนามัยสิ่งแวดล้อมแก่ครูโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร พัฒนาศักยภาพนักเรียนแกนนำ ส้วม โภชนาการ สุขอนามัย ทันตสุขภาพ ออกกำลังกาย อนามัยเจริญพันธุ์ อนามัยสิ่งแวดล้อม สุขภิบาลอาหาร น้ำบริโภค และโครงงานสุขภาพ สัมมนาสร้างการมีส่วนร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แกนนำชุมชน และภาคีเครือข่าย สนับสนุนการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ด้านสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม ประชุมวิชาการพัฒนาสุขภาพเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร แลกเปลี่ยนเรียนรู้ นิทรรศการ นวัตกรรม ผลงานเด่นแนวปฏิบัติที่ดีด้านสุขภาพ และประกาศเกียรติคุณ
คือสยามบรมราชกุมารีที่หล่อหลอมจิตใจคนไทยทุกคน คือภาพจำฝังใจที่คนไทยคุ้นตา คือเจ้าฟ้า ของคน เดินดิน